ผู้หญิง 5 แบบที่ผู้ชายเข้าหาแล้ววิ่งไล่ล่าค่ะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผู้หญิงต้องฟังเอาไว้นะคะ ข้อแรกเลยบอกตัวเองเสมอว่าฉันก็มีดีนะ ซึ่งคุณรู้ไหมว่าผู้หญิงหลายคนนะคะ ไม่เคยมองเห็นข้อดีตรงนี้ของตัวเองเลย อย่างเช่นมีหลายคนที่เข้ามาทักโค้ชเอมบอกว่าโค้ชเอมขาหนูจะมีบุญวาสนาได้แฟนฝรั่งไหม เขาจะเอาหนูไหม เขาจะชอบหนูไหม คือ การที่เรามีความคิดแบบนี้มันก็ไม่ผิด แต่มันผิดโดยการที่คุณด้อยค่าตัวเอง เข้าใจไหมคะ ดังนั้นถ้าคุณคนไหนที่กำลังคิดแบบนี้อยู่ คุณต้องมองหาจุดดีของตัวเอง บอกกับตัวเองเลย ฉันก็มีดีนะ ใครได้ฉันเป็นแฟน โคตรโชคดีเลย ใครได้ฉันไปเป็นภรรยา โคตรโชคดีอย่างกับถูกรางวัลที่หนึ่งเลย ให้คุณพูดแต่เรื่องดีๆเข้าตัวเองแล้วมองเห็นความดีของตัวเองค่ะ ถ้าเราไม่มีอะไรดีเลย คุณรู้ไหมเวลาที่คุณคิดแบบนี้ปุ๊บ คุณจะตกเป็นเหยื่อในความสัมพันธ์ ดังนั้นนะคะ ขุดศักยภาพตัวเองขึ้นมา เห็นไม่เห็นก็ช่าง ตอนนี้บอกว่าตัวเองมีค่าและดีที่สุด ใครได้ฉันเป็นแฟนคือโคตรโชคดีที่สุดไปก่อนเลยนะคะจำ mindset ข้อนี้ไว้ ข้อที่2ค่ะ พูดคุยเพื่อทำความรู้จักอย่าคาดหวัง หมายความว่าเวลาไปเดทหลายคนตั้งใจเลยต้องเป็นแฟนฉันแน่ๆ ฉันจะต้องเอาให้อยู่หมัด ซึ่งการทำกับจิตใจมนุษย์น่ะโค้ชเอมบอกเลยว่ามันยาก การที่คุณจะไปเจอเขาแล้วคุณคาดหวังมากเกินไป คาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นแฟนนู่นนี่นั่น เวลาที่เราคาดหวังปุ๊บอะเราพกความคาดหวังเต็มกระเป๋าอะเวลาเราไปเจอ มันจะสร้างความกดดันให้คนตรงหน้าของคุณ หรือแม้กระทั่งการสนทนาก็จะไม่เป็นธรรมชาติ มันจะมีเรื่องซีเรียส เรื่องเครียด เรื่องอะไรต่างๆที่มา คือมันไม่ใช่แค่เดทไปเจอแบบเพื่อความผ่อนคลายเฮฮา แต่เป็นเรื่องการผูกมัด แล้วจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกโคตรอึดอัดเลย คุณจำคำนี้ไว้นะ คนเราอะค่ะ เขาชอบอยู่กับอะไรที่ผ่อนคลาย สบายๆ โดยเฉพาะผู้ชาย แต่ถ้าเราไปแบบจริงๆจังๆ จับเป็นแฟนเลยอะไรแบบเนี้ย โดยเฉพาะฝรั่งนะ เขาจะรู้สึกแบบอึดอัด อึดอัดที่จะต้องผูกมัดกับใครสักคนหนึ่ง อย่างเนี้ย ดังนั้นในการที่เราไปเจอเนี่ย เราไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก ไปเจอเหมือนเพื่อน ไปทำความรู้จักกัน อาจจะไปนั่งดื่ม ไปนั่งคุยเพื่อเรียนรู้จักกันมากขึ้น อันนี้คือการไปเดทและการไปเจอนะคะ หลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือนี่ต้องกลับมาโฟกัสตัวเอง ให้สวยให้ดีให้เก่ง ให้ตัวเองมีเสน่ห์ คนนี้ไม่สนใจ คนนี้ไม่โอ ก็ไม่เป็นไร มันไม่ได้มีผู้ชายคนเดียวบนโลกใบนี้ ให้คุณคิดแบบนี้ เข้าใจไหมคะ แล้วโค้ชขาเวลาไปเจอ ถ้าเราอยากจะทำให้เขาหลงไหล ได้ปลื้มชอบเราขึ้นมา มีวิธีแนะนำไหม เอมบอกเลยเวลาที่ไปเจอนะ สีผึ้งเหมาะสุด เหมาะสุดยังไงคะเวลาที่เราไปเจอปุ๊บเนี่ยมันคือเมตตามหานิยมค่ะทำให้คนนิยมชมชอบให้คุณแตะไปนะคะนี้นะคะแตะหน้าผากจมูกโหนกแก้มทั้งสองข้างปาก โดยเฉพาะปากคือสิ่งที่สำคัญมากๆคุณเห็นไหมทำไมผู้หญิงหลายคนถึงไปศัลยกรรมปากทำให้ปากดูเซ็กซี่อวบอิ่มเพราะว่าปากมันเหมือนกับพลังงานของหยินและหยางซึ่งถ้าดูนะคะมันจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามในเรื่องการเจรจาในเรื่องของเสน่ห์ในเรื่องของอารมณ์ทางเพศนะคะอันนี้คือศาสตร์ในเรื่องของโหงวเฮ้งดังนั้นถ้าเราปรับ จุดแตะสีผึ้งตรงนี้ก็เท่ากับเราเสริมมูให้กับตัวเองในเรื่องของโลกภายใน ในเรื่องของโลกภายในส่วนภายนอกก็เห็นไหมหลายคนที่เขาไปฉีดปากให้ตัวเองดูดีแต่เรื่องของโลกภายในมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ดีฟและลึกซึ้งมากกว่านั้นค่ะดังนั้นสิ่งนี้จะช่วยเสริมให้คุณประสบความสำเร็จ ในเดทแรกให้คนติดนิยมชมชอบคุณนะคะเพราะอะไร เวลาที่คุณแตะสีผึ้งไปอ่ะใจคุณก็จะรู้สึกหนึ่งมีความมั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นแล้วว่าเฮ้ย อย่างน้อยอ่ะเรามูเรามีสีผึ้งไปอ่ะเชื่อว่าเราจะพูดจาอะไรต่างๆเขาต้องชอบเราแน่นอน คุณเข้าใจไหมคะมันจะมีความรู้สึกแบบนี้เวลาที่คุณรู้สึกแบบนี้ปุ๊บนั่นคือ say yes แล้วความรู้สึกแบบนี้คือ say yes เข้ากับคุณเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นถ้าใครสนใจบูชาสีผึ้งทักแอดชะเอมไปได้เลยเนาะโอเคนะคะโอเคค่ะข้อต่อไปข้อที่3ค่ะทำให้เวลาที่อยู่ด้วยกันมีแต่ความสนุกสนานการที่เราเจอกันครั้งแรกเนี่ยการที่เราทำความรู้จักกันเนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งแรกหรือหลายๆครั้งก็ตาม มนุษย์ทุกคนต้องการสิ่งที่อยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วมีความสุขไม่ต้องการที่ใครสักคนเอาความทุกข์มานั่งกองแล้วพ่นพิษใส่คนคนนั้นตั้งแต่แรกที่เจอ เพราะว่าอะไรถ้าเกิดเขาไม่ได้ชอบคุณขนาดนั้นเขาไม่ได้อินกับคุณขนาดนั้นมาเล่าแต่เรื่องทุกข์ทรมานใจอ่ะ มีแต่เรื่องดราม่าเรื่องเครียดอ่ะคุณจะอยู่ไหมโค้ชเอ็มเป็นคนหนึ่งที่โอ๊ยไปแล้วค่ะ ฉันไม่อยู่แล้ว อ้าวจริงๆเพราะอะไรแล้วทำไมเราต้องเอาชีวิตที่มีความสุขของเราไปจมทุกข์ด้วยล่ะคุณเข้าใจไหมคะดังนั้นข้อนี้คือเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะพยายามทำอะไรที่มันแบบสนุก มันมีความสุขทั้งคุณและเขามันจะได้เป็นผู้หญิงที่เอ้ยผู้ชายอยากวิ่งไล่ล่านะคะโอเคเนาะข้อต่อไปข้อที่4อย่ารีบ อย่ารีบในที่นี้หมายความว่าอย่ารีบผูกมัดเขาเร็วเกินไป อย่ารีบเร่งในความสัมพันธ์หาจังหวะ หาเวลาที่มันใช่ แล้วค่อยพูดค่อยคุยกันเวลาที่อยากจะถามถึงสถานะหรือความสัมพันธ์นะไม่ใช่อยู่ๆไม่ได้มองหน้ามองหลังมองว่าเฮ้ยอีกฝ่ายหนึ่งเป็นยังไงจู่ๆคุณไปจุดประเด็นพูดต่อให้เขาจะรักคุณแต่ว่าถ้าเขาอยู่ในช่วงที่เขาเครียดเกี่ยวกับงาน เขาไม่มีทางตอบว่าเขารักคุณหรอกเขาอาจจะรำคาญคุณด้วยซ้ำคุณเข้าใจไหมคะดังนั้นหาจังหวะที่มันดีๆหาเวลาที่มันใช่แล้วค่อยพูดออกไปที่สำคัญคืออย่าเร่งรีบแค่นั้นพอนะคะข้อสุดท้ายข้อที่5ค่ะอย่าทำตัวว่าง เฝ้าแต่โทรศัพท์หยิบขึ้นมา เอ๊ะ เมื่อไหร่จะมา แล้วก็วาง แล้วก็เอ๊ะ เมื่อไหร่จะทัก คุณเข้าใจไหมว่าชีวิตคุณน่ะ มันจะจดจ่ออยู่กับแค่นี้ คุณจะไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่น หรือคุณจะไม่มีไอเดียที่จะไปทำอย่างอื่น คุณจะเฝ้าแค่เนี้ย ดังนั้นน่ะ มันทำให้เขาสัมผัสได้ว่าชีวิตผู้หญิงคนนี้ก็แค่อยู่กรอบตรงเนี้ย มันไม่มีอะไรที่ตื่นเต้น มันไม่มีอะไรที่สนุก ไม่มีอะไรที่อยากจะต้องวิ่งไล่ล่าวิ่งตามเลย ดังนั้นนะคะ เอาเวลาของเราที่ว่าง อาจจะ เข้าคอร์สสัมมนา พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น หาหนังสือดีๆมาอ่าน หรือหางานอดิเรกอะไรก็ได้ที่ทำ หรือช่วงว่างๆที่ทำงานประจำ หารายได้เสริมทางออนไลน์ไหมล่ะ ลองฝึกขายของไหมล่ะ ลองสร้างอาชีพทำเงินสนุกๆให้กับตัวเองไหมล่ะ อันเนี้ยคืองานอดิเรกหรือว่าตัวอย่างที่โค้ชเอมยกขึ้นมาให้คุณฟังค่ะ ดังนั้นนะคะ อยากสำเร็จในเรื่องของความรัก อยากให้ผู้ชายวิ่งไล่ล่า อยากเสริมเมตตามหานิยม เกี่ยวกับความรักให้ทำให้ตัวเองสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่ที่เป็นต่างชาติ คู่ที่เป็นคนไทย หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าคุณมีสิ่งที่เป็นมงคลสำหรับตัวเองอ่ะ คุณมูไปเถอะ อันนี้มันไม่ใช่สายที่เป็นแบบว่าเอ้ยมันจะมีของเข้าอะไรไหมคะ 1,000,000%ค่ะเอมเนี่ยแบบว่ามูมาเป็น5ปีแล้วค่ะ 4-5 ปีละชีวิตก็ดีขึ้น เป็นสายพระพุทธคุณสายขาว โดยเฉพาะคุณที่สวดมนต์ไหว้พระยิ่งดีนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีความเชื่อในสิ่งนี้เลย มันก็จะไม่ได้เกิดผลอะไรใดๆกับชีวิตของคุณ ความสำเร็จ จะผูกไว้กับความเชื่อ ยิ่งคุณเชื่อมั่นในตัวเองมากเท่าไหร่ เชื่อในสิ่งที่ตัวคุณมีมากเท่าไหร่ คุณยิ่งประสบความสำเร็จค่ะ ใครสนใจมูก็ทักโค้ชเอมมาได้เลยนะคะ